สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่อง Legendary Channel นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาในช่องในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงค่ำวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่าช่องถูกแฮ็กนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าก็เห็นช่องใหญ่หลายช่องโดนแฮกเกอร์แฮกไปในรอบปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นคิวของเราบ้างนะครับ หลายคนที่เห็นคงตกใจนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีคลิปของต่างชาติที่เป็นคลิปภาษาอังกฤษ เป็นคลิปการติดตั้งการสอนการติดตั้งพวกโปรแกรม โปรแกรมออกแบบต่างๆ Photoshop โปรแกรม Adobe ต่างๆ ซึ่งเป็นโปรแกรมเถื่อน แล้วก็แฮกเกอร์ก็มาอาศัยช่องของเราเป็นที่ปล่อยของ ซึ่งรวมทั้งเป็นการปล่อยไวรัสต่อไปด้วย ทีนี้ผมรู้ตัวตอนไหน ผมรู้ตัวประมาณหลังจากที่ผมปล่อยคลิปสุดท้ายไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้ ชั่วโมงเศษๆได้ ตอนนั้นก็นั่งอยู่หน้าคอมพอดี จังหวะนั้นอยู่ดีๆ มันก็เด้งเหมือนกับว่าอีเมลเราเด้งออกมา เหมือนกับว่าเราเด้งออกมาจากหน้าหน้าช่อง YouTube ของเรา ตอนแรกก็ตกใจก็เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ปรากฏว่าก็ปกติ ก็เริ่มคิดแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็มาเข้าอีเมล ปรากฏว่ารหัสถูกเปลี่ยน รหัสที่เราใช้ปกติเข้าไม่ได้ เท่านั้นแหละผมรู้แล้วว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ก็เลยรีบแคปหน้าจอณช่วงเวลานั้นเท่าที่ทำได้ แล้วก็พยายามเข้าอีเมล ซึ่งเข้าไม่ได้ เพราะว่าพอรหัสเราถูกเปลี่ยน เราก็กลายเป็นคนอื่น พอเรากลายเป็นคนอื่น สุดท้ายการ connect การติดต่อกันระหว่างเราผู้ซึ่งเป็น YouTube Creator กับ YouTube ก็ขาด คืนวันที่ สิบสาม ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมก็ไปนั่งไล่หาข้อมูลความรู้จากที่เคยได้ดูช่องใหญ่ๆอยู่แล้วทั้งช่องพีบีทั้งช่อง ดีเจภูมิ ซึ่งเคยเคยโดนแฮกเกอร์แฮกมาหมดแล้ว เราก็เคยเราได้เคยดูคลิปเหล่านั้นมาบ้างก็กลับไป recheck ดูว่าวิธีการแก้ปัญหาเป็นอย่างไรก็ก็พอเข้าใจ ก็รอเวลา จนกระทั่งเช้าวันพุธที่ สิบสี่ ในช่องยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ โลโก้ช่องยังไม่ได้เปลี่ยน ชื่อช่องไม่ได้ถูกเปลี่ยน ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ไม่มีคลิปเข้ามาใหม่ ไม่มีอะไรเลย นอกจากว่าเราเข้าไปช่องเราไม่ได้ อีเมลเราเป็นอีเมลเดิม แต่รหัสไม่ใช่ พอเราจะเข้ารหัส มันก็จะให้เราใช้ ยู เอส บี เป็น password ซึ่งเราไม่ได้ใช้ ยู เอส บี เป็น password ใช้วิธีอื่นๆ มันก็จะให้เรากรอกรหัส แปด หลัก ซึ่งเราไม่เคยตั้งค่านี้ไว้ ซึ่งทั้งสองค่าเนี่ยแฮกเกอร์เป็นคนมาตั้งไว้ ก็เท่ากับเราเข้าอีเมลเราไม่ได้ เข้าอีเมลไม่ได้ก็ทำอะไรกับช่องไม่ได้ ก็ได้แต่นั่งดูตาละห้อยไป แต่ระหว่างนั้นผมก็พยายามหาทางติดต่อ ด้วยความที่ เคยติดต่อกับ support ของ YouTube รวมทั้งมีมีการติดต่อหลายครั้งกับทาง YouTube แต่ทุกครั้งมันเป็นการติดต่อผ่านอีเมล ซึ่งเราใช้สำหรับการเข้าช่องด้วย และเมื่ออีเมลนั้นถูกเปลี่ยนรหัส และณปัจจุบันก็คือสถานะเราคือเข้าอีเมลนั้นไม่ได้ เมื่อเข้าอีเมลนั้นไม่ได้ เราก็เข้ากล่องข้อความไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถไปหาข้อมูลที่เราจะส่งข้อความถึง support ได้เลย ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นด้วยการไปติดต่อทาง AdSense AdSense ซึ่งก็เป็นระบบการเงินของ Google นะครับ ทีนี้ด้วยความที่ AdSense กับช่อง YouTube ผมใช้คนละเมลกัน พอไปทาง AdSense ผมก็เลยสามารถติดต่อ Support AdSense ได้ ก็ส่งข้อมูลไปว่าเราโดนแฮ็กอีเมลซึ่งจะเข้าช่อง YouTube และช่อง YouTube ก็เป็นช่องที่สร้างรายได้ แล้วมันก็มา Connect กับ AdSense บัญชี AdSense นี้ ปรากฏว่ามีคำตอบมาจาก AdSense ว่าเสียใจด้วยเข้าใจว่าการถูกแฮ็กช่องเป็นเรื่องน่ากังวล แต่ AdSense ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้ เพราะ AdSense ไม่ได้ได้รับผลกระทบด้วย แล้ว AdSense ก็เลยส่งลิงก์ที่เป็นการติดต่อกับทาง Google Mail Gmail แทน ซึ่งมันก็คือลิงก์เดิมๆ ที่เราเข้าไปกู้คืนแล้วกู้คืนไม่ได้ สุดท้ายก็เท่ากับว่าทาง AdSense ติดต่อไม่ได้ ก็เท่ากับณตอนนี้ไม่มีช่องทางในการติดต่อ Google ได้เลย เพราะเราคือ User ธรรมดา เราไม่ใช่ Creator ของ YouTube อีกต่อไปแล้ว เพราะเราเข้าไปในช่องไม่ได้ วันที่ สิบสี่ ก็เลยต้องตัดสินใจหาเพื่อนที่เป็น Creator หาคนรู้จักที่เป็น Creator จนกระทั่งก็มีเพื่อนช่องหนึ่ง ช่อง Up Comment เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ทั้งเพื่อนและก็ตัวช่อง Up Comment ด้วยนะครับ ก็รับเป็นธุระให้ ซึ่งในระหว่างที่กำลังรอให้ทางช่อง Up Comment ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ support ของ YouTube อยู่นั้น ช่วงเย็นของวันพุธที่ สิบสี่ นั่นเอง ประมาณ ห้าโมงเย็นก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงในช่อง คือเริ่มมีคลิปอัปโหลดขึ้นมาในช่อง แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ไปหยุดอยู่ประมาณสัก ห้าทุ่มเศษๆ รวมทั้งหมดที่ผมเห็นในหน้าช่องก็คือ สิบสี่ คลิป ที่ถูกอัพขึ้นมา ซึ่งตอนหลังมารู้ว่าอัพมาทั้งหมด สิบหก คลิป แต่ว่า YouTube ลบไปก่อนแล้ว สอง คลิป ตอนนั้นก็เริ่มตกใจแล้ว เพราะว่ามันมีความเคลื่อนไหว แต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องรอจนวันรุ่งขึ้น จนเช้าวันที่ สิบห้า ประมาณ แปดโมงสี่สิบ ช่อง Up Comment ก็ทักไปใน support ของ YouTube แล้วก็แจ้งว่า ช่องเราโดนแฮ็กแต่เราติดต่อ YouTube ไม่ได้ ก็ ทางเจ้าหน้าที่ YouTube ก็แจ้งว่าจะติดต่อกลับมา หลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมง ก็มีเมลเข้ามาในอีกเมลหนึ่ง ซึ่งเราฝากไว้ว่าให้ติดต่อได้ที่เมลนี้ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ support ชื่อคุณเน็ตของ YouTube ติดต่อเข้ามา แล้วคุณเน็ตก็ให้ข้อมูลมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นเหมือนลักษณะของการ ที่ต้องแก้ปัญหา หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปทีละขั้นทีละขั้นจากเบาไปหาหนักก่อน ถ้าแก้ได้ก็จะได้จบเรื่องตรงนี้ยังไม่ต้องถึงฝ่ายเทคนิคของ YouTube จริงๆของ Google จริงๆ ซึ่งปรากฏว่าเขาก็มีเงื่อนไขว่าถ้าได้ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ให้ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งนอกจากทางคุณเนทให้ข้อมูล หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเราจะต้องกรอกรวมทั้งรูปที่เราจะต้องส่ง ซึ่งเป็นหลักฐานต่างๆ ให้เขาแล้ว ก็ยังมีลิงก์ซึ่งเป็นลิงก์พิเศษ ที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทางเจ้าหน้าที่ส่งมาให้กับ user นั้นๆ เพื่อให้เข้าไปกรอกข้อมูลในการ Recovery ในการกู้คืนบัญชี โดยจะมีรายละเอียดในการกรอกมากมายพอสมควร รวมทั้งมันจะมีเรื่องของเลข ไอ พี address ซึ่งตัวนี้จะช่วยชี้ชัดได้เป็นอย่างดีว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ไปจากสถานที่ใดนะครับ หลังจากที่รวบรวมข้อมูลรวมทั้งกรอก ในแบบฟอร์มที่ทางคุณเน็ตเจ้าหน้าที่ support ให้มาเรียบร้อย วันพฤหัสก็ รอคำตอบ แล้วก็ว่างเปล่าผ่านไปหนึ่งวัน กระทั่งวันศุกร์ วันศุกร์ก็มีคำตอบมาจากเจ้าหน้าที่คนซึ่งคราวนี้เปลี่ยนเป็นคุณมิ้น ซึ่งก็มีการสอบถามข้อมูล บางข้อก็ซ้ำซ้อนกับที่กรอกไปใน แบบฟอร์มเมื่อวาน แต่ว่าเราก็ให้ไปใหม่เท่าที่เราจะให้ได้ เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่ Google อาจจะทำงานแค่วันละไม่กี่ครั้งในการประสานงานกับเรา เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามให้ข้อมูลที่มากที่สุด หลังจากนั้นในวันศุกร์ที่ สิบหก ก็เงียบไม่มีการติดต่อกลับมาจากทาง Google ส่วนในช่องเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงคือคลิปเริ่มลดลงจาก สิบสี่ คลิป เริ่มเหลือ สิบสอง คลิป สิบเอ็ด คลิป สิ่งที่เราเห็นคือค่อยๆทยอยลดลงโดยที่เราไม่รู้ ตอนนั้น เราคาดไม่ถึงว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น จนกระทั่งผ่านเข้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ซึ่ง Google ปิดทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อ Google ปิดทำการก็ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบัญชีของเรา จนกระทั่งเข้ามาสู่วันจันทร์ที่ สิบเก้า วันจันทร์ที่ สิบเก้า ทั้งวันไม่มีอะไรเกิดขึ้น จน ห้าโมงเศษๆช่วงเย็น ทางคุณมิ้นก็ติดต่อมาว่าได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดส่งให้ฝ่ายเทคนิคซึ่งเป็นทีม น่าจะเป็นทีมฝรั่ง แล้วก็คาดว่าน่าจะมีอีเมลเป็นภาษาอังกฤษติดต่อกลับมาภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่ปรากฏว่า หลังจากนั้นประมาณสักสองชั่วโมงเศษๆราวๆสองทุ่มก็มีอีเมลมา โดยเป็นอีเมลภาษาอังกฤษพร้อมกับลิงก์ซึ่งพอเรากดเข้าไปมันก็กลายเป็นการ Recovery เป็นการกู้คืนอีเมลแต่เป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งดูเหมือนกับว่าการกู้คืนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เทคนิคเข้าไปหรือ รหัสเข้าไปถอดทุกสิ่งทุกอย่างที่แฮกเกอร์ได้ทำไว้กับเมลเรา จนเราสามารถเข้าไปแล้วตั้งค่าใหม่ได้ตั้งรหัสใหม่ได้ ก็กลายเป็นว่าเราก็สามารถกู้คืนอีเมลของเรากลับมาได้ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งก็คือการกู้คืน Gmail ซึ่งต้องใช้ในการ เข้าช่อง YouTube หลังจากที่กู้คืน Gmail มาได้เราก็จะเข้าไปที่ช่อง YouTube เป็นลำดับถัดไป ทีนี้พอเรา Gmail นี้เข้าไปในช่อง YouTube ก็ปรากฏว่าเราเข้าได้ คราวนี้เราก็เป็นเจ้าของช่องแล้ว ผมก็ไปปรับแก้โน่นนี่นั่นไปแก้ไขสิ่งต่างๆ ไปตรวจดูว่าแฮกเกอร์ทำอะไรไหม หลังจากเรียบร้อยแล้ว ก็ค้นพบว่า ช่องถูก strike ก็คือถูกคำเตือนคำเตือนเรื่องการลงคลิปละเมิด ซึ่งก็แน่นอนแฮกเกอร์ไปเอาคลิปละเมิดมาลงอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยก็ก็คิดว่าน่าจะต้องมีการจัดการจาก YouTube เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็เลยกลับไปแจ้งที่ทางคุณมิ้น ซึ่งคุณมิ้นเจ้าหน้าที่ support ก็ดีมากก็ตอบกลับมาว่า น่าจะ สักพรุ่งนี้ทางเจ้าหน้าที่คงจัดการให้เรียบร้อย เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้ามีความไม่ปกติเกิดขึ้นกับบัญชี YouTube เนี่ยสุดท้ายก็จะมีการคืนค่าให้เหมือนกับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น ซึ่งในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ก็สรุปรวมใช้เวลาในการเผชิญกับปัญหาถูกแฮกเกอร์แฮกช่องครั้งนี้ทั้งหมด เกือบ เจ็ด วันเต็ม โดยรวมเสาร์อาทิตย์ซึ่งหยุด สอง วันไปด้วย ซึ่งถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะใช้เวลาแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ราวๆห้าวัน ซึ่งช่วงเวลานี้ก็จะแตกต่างกันจากเท่าที่ฟังมาหลายๆช่อง บางช่องก็อาจจะไวกว่านี้ บางช่องอาจจะจบภายในวันเดียว บางช่องใช้เวลาร่วมเดือนก็มีนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการติดต่อประสานงานเป็นอย่างไร แต่จากทั้งหมดที่ตกผลึกออกมา ได้ความว่า อันนี้สำหรับ เล่าสู่กันฟังทั้งคนที่กำลังทำ YouTube หรือเพื่อนๆที่เป็นช่อง YouTube และกำลังมองหาข้อมูลสำหรับ ช่องที่โดนแฮกเกอร์และกำลังตระหนกตกใจอยู่นะครับ อันนี้บอกเลยว่าหนึ่งคือ ไม่ต้องตกใจ ตราบใดที่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดกับ YouTube เพราะเปรียบเสมือนไปณปัจจุบัน คือผมคิดเอาเองว่า YouTube ก็เปรียบเสมือนเจ้าของตลาด แล้วเราก็คือเหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยก็คือ พ่อค้าในตลาดแล้ววันหนึ่งมันมีคนนอกตลาดเข้ามารังแกเข้ามาโกงถ้าเจ้าของตลาดเขาปล่อยให้ถูกโกงไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็ไม่มีพ่อค้าในตลาดไม่มีใครมาเดินตลาดก็เจ๊งล่มสลาย เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่ต้องปกป้องดูแลให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดก็คือเจ้าของตลาด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้มีนักเลงเข้ามารังแกได้แต่สุดท้ายเจ้าของตลาดก็ต้องออกมาจัดการแล้วก็ต้องคืนค่าเสียหายทั้งหมดคืนทุกอย่างให้กลับมาสู่ความปกติดังนั้นถ้าช่องถูกแฮ็กไม่ต้องตระหนกตกใจ นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่ต้องทำก็คือ หาทางติดต่อ support ให้เร็วที่สุดโดยธรรมชาติแล้ว ช่องที่ติดต่อกับ support ก็มักจะใช้เมลซึ่งเป็นเมลที่น่าจะถูกแฮ็กนั่นแหละในการติดต่อ support ดังนั้นก็จะไม่มีเมลในการติดต่อกับ support ก็ให้หาเพื่อน ช่องที่เป็น creator ให้เขาทัก support ให้แล้วให้เขาแจ้งให้ว่าให้ติดต่อกับเราที่อีเมลไหนหรือไม่ก็ให้เพิ่ม อีเมลเนี่ยเวลาติดต่อ support ในการ อย่างณปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ผมเกิดปัญหาณปัจจุบันเนี่ยผมมีถึงสามเมลที่สามารถติดต่อถึง support ได้ซึ่งก็คาดว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าครั้งที่เพิ่งเกิดนี้นะครับ หลังจากที่หนึ่งไม่ตระหนกตกใจสองพยายามติดต่อ support แล้วก็สาม รอทำตามขั้นตอนเพราะว่า ไม่มีอะไรที่ต้อง น่าตื่นตระหนกเพียงแต่ว่า อาจจะเสียโอกาสเสียเวลาไปบ้างแต่ก็จะแลกมากับบทเรียนเรื่องความปลอดภัยเรื่อง Security ที่ต้องให้ความสำคัญมากขึ้น ก็ทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นการบอกเล่าให้ เอฟ ซี ของช่อง Legendary Channel ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ได้เป็นความรู้เพื่อแผ่วิธีการเผชิญกับปัญหาเวลาถูกแฮกเกอร์แฮกช่องสำหรับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับวิธีแก้ปัญหาเมื่อถูกแฮกช่องหนึ่งตั้งสติสองหาทางติดต่อ support ถ้าติดต่อเองไม่ได้จากอีเมลอื่นๆหาเพื่อนช่องอื่นติดต่อให้แล้วก็ทำตามขั้นตอนมีเท่านี้ไม่ต้องตระหนกตกใจ ก็ คงมีเท่านี้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับก็หวังว่า จะเป็นทั้งข่าวสาร ที่ได้อัปเดตกันแล้วก็จะเป็นทั้งประโยชน์ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ทั้งหมดด้วยด้วยจิตคารวะ Legendary Channel